สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว 4 corner khaoyai นะครับนี่ดูลักษณะนะ นี่เป็นข้างหน้าข้างบนจะมีดาดฟ้านะครับ เดี๋ยวเชิญดูข้างในห้องก่อนนะ เป็นยังไง ผมเจอจากนี่นะครับ YouTube นะครับ ไม่ใช่ YouTube สิ Google นะครับ Google Map เนี่ย เห็นว่ามันดู น่าสนใจดูสะอาดนะครับ ก็เลย เข้ามาดูรีวิวดีมากเลยนะครับนี่ฮะเป็นลักษณะของห้องนะครับ ดูจากรีวิวเนี่ยเหมือนกับใหม่นะครับ แต่ว่า พอมาดูจริงแล้วก็ น่าจะกลางเก่ากลางใหม่นะ ประมาณสัก 3-4 ปีขึ้นไปแล้วครับนะฮะ เป็นแบบ ล็อบนะครับ คือ ปูนซีเมนต์ฉาบเนาะ นะฮะมีแอร์ มีตู้ครับ มีตู้แล้วก็มีที่ไดร์เป่าผมนะ ผมทำนี่เป็นเตียงเดี่ยวครับ เตียงเดี่ยวนี่เป็นอะไรวะ เรียกว่าพรีเมียมครับ 1,200 นะ ผมมาวันอาทิตย์นะครับ ดูก็ดูดีนะครับ ดูดีดูดีดูดี อาจจะไม่ใหม่แต่ว่า ดูดีครับ มีตะแกรงเนาะ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ก็กลางเก่ากลางใหม่นะ นี่เป็น อ่างอาบน้ำฝักบัวนะครับ ก็ ทำน้ำร้อนได้ฮะน้ำร้อนได้โอเค จัดว่า ใช้ได้ครับนะ ปลั๊กไฟเยอะดีครับ มี Wi-Fi แล้วก็มี ทีวี มี กาต้มน้ำนะฮะ แล้วก็อาหารเช้ามีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมชอบตรงนี้ข้างบนมันจะมี เป็นดาดฟ้านะครับ มาดูกันนะครับ ข้างนอกเป็นอย่างนี้นะฮะ วันนี้ออกแนว มาฟ้ามืดครึ้มหน่อยนะนี่ ชอบตรงนี้ฮะเนี่ยมันมีไฮไลท์ครับ ตอนดูรีวิวมันสวยมากนะ แต่ว่าพอมาจริงๆก็ ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> จะว่าไปแล้ว นี่อันนี้เป็นดาดฟ้านะครับ ก็เหมาะสำหรับการ มาสังสรรค์เนาะเนี่ยมีที่นั่งครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็น ที่ท่องเที่ยวของเขาใหญ่นะครับ ก็จะมี ไร่ข้าวโพด <laughs> แล้วก็จะมีที่เนี่ย ดาดฟ้าของห้องที่เป็นเขาเรียกว่าพรีเมียมเนาะราคาเท่านี้ครับ 1,200 ครับวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีแบบถูกๆนะครับ น่าจะ 1,100 ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ละ นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดของ 4 corner นะครับ ถ้าชอบก็มาพักได้นะครับที่นี่นะ ทางเข้าเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลฝูงชนเลยนะ ออกไปทาง เข้ามาในไร่ครับ ในไร่ในสวนนะครับ ก็ไกลจากชุมชน แต่ว่าถ้าท่านชอบ ความสงบ ดีครับ ผมว่าดีนะฮะ มันถ้าน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบความสงบกันนะครับ นี่ฮะ ดูอีกรอบเนาะ เผื่อท่าน search Google เห็นแล้วมันสงสัยว่าเป็นยังไง ผมจะรีวิวให้ท่านดูนะว่าเป็นยังไงนะ จะได้ตัดสินใจได้ว่าเป็นยังไงดูอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ เตียงเป็นไงเอ่ย เตียงแข็งนะครับ แข็งแข็งเลยนะฮะ ปลั๊กไฟเยอะดีครับ แล้วก็ มีความสว่างเนาะสว่าง โอเคครับ ผมว่าเท่านี้ก็ สำหรับผมนะ 1,200 ก็ แต่ว่า ก็ถือว่าสำหรับมุมมองนะ แพงกว่า นิดนึง แต่ว่าอยู่ใน khaoyai ครับนะ ก็ คงเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วล่ะ เทียบกับอะไรต่างๆนานาเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำรีวิวโรงแรมที่ผมไปพัก แล้วก็ เป็นข้อมูลให้กับท่านพิจารณา หลายๆที่แล้วกัน ตอนที่ผมไปพักนะครับ จะได้ เป็นข้อมูลให้กับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ